สุขสบายดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลเด้อพี่น้อง วันนี้ ประเดิมครับ งานแรก ลอตเตอรี่ <laughs> ของไม่ของไม่ครับ อ่า ประเดิมครับประเดิมลอตเตอรี่ครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเราไม่ได้ครับพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจครับ หน้างานครับเมื่อนั้นเขามาไถไว้ครับพี่น้อง ไถรอบสองไว้แล้วครับ ปันครับ ฝนกะ ฟ้ากะมืดๆครับพี่น้อง <laughs> พายุเข้าแต่กะบ่ตกแห้งครับตกพอลิ้นๆเนี่ยครับเมื่อวาน กะ ลอตเตอรี่ทางบ้านผมสิมาเฮ็ดจังซี่ครับผมจะเฮ็ด ฟังที่มีสูเนาะ ผมจะเอาสกีขึ้นสุดเลยครับอ่า แล้วฟัง ขวา ที่มีเฉพาะลูกปืนพี่น้อง อ่า ผมจะถอด สกีออกเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่ให้มันเป็นห้อยอ่า แล้วก็จะตั้งให้ ฟัง ขวาฟังนี้เนาะพี่น้อง สูงกว่าน้อยหนึ่งอ่า เวลาเขาเอาฟังขวา กบ ห้อยเก่ามันจะค่อยบ่เป็นห้อยลากไปพี่น้องอ่า สูตรตั้งโรตารี่ผมเนาะ ก็ผู้ใดบ่เข้าใจก็สอบถามได้เลยครับสำหรับมือใหม่พี่น้อง ปั้นจังไดบ่ให้เป็นห้อย ปั้นจังไดบ่ให้ ให้มันเนียนไปหากันครับอ่าสูตรการปั้นพร้อมครับพี่น้อง สูตรการปั้นผมก็คือ ผมจะ แลนทางหนึ่งสกอนก็คือ แลน ข้างนี้ จะรอบคันนา ปุ๊บพอรอบคันนาเสร็จปุ๊บผมจะกลับรถ เอาข้าง ขวาเข้าข้างกันแท้ เพื่อจะแลนไปทางนี้ ต่อ ต่อไปพุ่นไปพุ่นกลับมาครับ แล้วก็ วนขวาเออวนซ้ายว่าผิดครับขออภัย วนซ้ายไปเรื่อยๆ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 จนมาหมดครับสุดท้าย ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะแม่เด้อพี่น้องเด้อมือตากล้องเขากับบ่มีครับ <laughs> เดี๋ยวสิสาธิตให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปั้นแล้วๆเดี๋ยวก็จะ สาธิตเป็นช่วงเป็นช่วงให้เบิ่งเด้อพี่น้องว่าเขาจะปั้นยังไงให้มันเนียนให้มันครบกันครับหรือว่าอาจจะ พอปั้นข่างอ้อมเบ็ดเสร็จปุ๊บแล้วก็ แล้วก็คือปั้นข่างไหนก่อนครับอ่าวนในวนในวนในออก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 นอกครับอ่า มันนี่เป็นสูตรนี้นะพี่น้องนะ โอเคครับเดี๋ยว จังไหนเดี๋ยว ถ่ายอีกทีนึงนะครับพี่น้องนะอ้าวไปลุยหน้างานกันเลยครับวันนี้ วันนี้เขากะ ประเดิมครับ ท่านได้ตั้งอยู่ผมกะเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง โอเคครับ อ่าประเดิมแล้วครับพี่น้อง เนียนกิบครับรอบเดียวครับ ผมใส่ รอบ ห้าร้อยสี่สิบครับ แล้วก็ไถเกียร์หนึ่งหายเนาะพี่น้อง เนียนกิบเลยครับ ข้อดีของ เอ็ม หกสิบสอง ก็คือ เปิดปิดลอตเตอรี่เบาๆครับพี่น้องแล้วก็ มันสิมีปุ่มให้กดบอกเป็น ชั่วโมงปั่นของลอตเตอรี่เนาะพี่น้อง เออ ครับว่าว่าปั่นให้มึงนะ ใส่เกียร์หนึ่งลากไปประมาณนี้ล่ะ รอบอยู่ ใส่รอบอยู่ประมาณพันเก้าเหรอ พันเก้าสองพันเกียร์หนึ่งนี่ล่ะ รอบเครื่องอ่ะ หน้าปัดมันที่โชว์บอกเป็น เป็นอันนั้นเนี่ยเป็นไอ้ เป็นรอบของลอตเตอรี่มันมันตั้งได้ตัวนี้ถ้านี่มาเป็นชั่วโมงกะกดตัวนี้มันเป็นชั่วโมงคือเก่า เดี๋ยวนี้มันอยู่หน้าจอที่ รอบของลอตเตอรี่มันสิบอก เปิดลอตเตอรี่ลอตเตอรี่มันหมุนตลอดเด้บ่บ่เกี่ยวกับเหยียบคาด พันเก้าพันเก้ารอบเครื่อง อ่า เบาๆเลยครับพี่น้อง เบากิ๊บเลย เกียร์หนึ่งหายครับ บ่อืดบ่ยังเลยดินซ้ายๆลงเลือกอยู่ครับปั่นลงเลือกอยู่ อ่า พี่น้อง รอบเดียวจบครับ กะสนใจผู้ใดอยากมาทดลองครับมาได้เลยครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับพี่น้องศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ สอง สี่ แปด สามพี่น้องเด้อ อยากใส่งานจริงทดลองใส่งานจริงครับพี่น้อง ก่อนที่ตัดสินใจที่สิออกรถนี่ โทรหาผมเลย เดี๋ยวผม พาทดลองใส่งานจริงครับมีไถมีปั่นมีดันครับ เวลาเลี้ยวกับเบาๆครับพี่น้องอ่า พอแล้วกวมกับขวดครับพี่น้อง มันหล่นหลาย เบาๆครับพี่น้องแล่น จบเทียเดียวครับเกียร์หนึ่ง เกียร์สองหายผมยังบ่ทันได้ทดทดลองนะพี่น้อง เออ สองหายผมบ่ทันได้ลองมึง ว่ามันจะไหวบ่ เออ แต่เดี๋ยวนี้ลองเกียร์หนึ่งหายนี่เบาบ่ครับครับพี่น้องแล่นนี่ เปิดเกียร์หนึ่งผมก็ว่าเหมาะแล้วได้เร็วได้งานเร็วครับเพราะว่าโรตารี่มันกว้างครับ เออ โรตารี่กว้างมากครับเนาะ เออเนียนกิ๊บครับพี่น้อง
เอาขึ้นจับเดียวแน่เป็นคว้างวะ เป็นจับเดียวแน่เป็นคว้าง เอาขึ้นเอาขึ้น
เอาตัวไหนขึ้น
นี่
แขนกลางเตี่ย
เออ เป็นคว้างเป็นคว้าง
อ่า
หมุนขึ้นให้มันขึ้นให้มันขึ้น เอาขึ้นไปเลย
ครบหางน้องอีก
มึงยกไหม มึง
บ่คมหางน้องอีกหน่อยนึง
ขึ้นแล้ว
เออบ่
เอา เออ
อ่ะอีกหน่อยนึง ก็ต้องล็อก
มา ล็อก ล็อกลงให้มันพุ่งว่าท่านพุ่งน่ะนะ อ่า
อ่า อ่า นี่วิธีการขันทันทันฟังข้างไหนเป็นห้อยนี่เขาดึงแขนกลางฝั่งนี้ขึ้นครับเพื่อจะยกมุมนี่มันขึ้นเนาะร้อยขึ้นเนาะพี่น้อง ร้อยขึ้นน้อยหนึ่งเพื่อจะ ให้มันบ่เป็นห้อยมันจะค่อยเนียนครับ ประเดิมครับงานแรกเลยงานแรกของโรตารี่เขาครับ <laughs> ป้ายแดงครับป้ายแดง จัดเต็มเต็มสวยๆครับพี่น้องเออ เออมันจะประมาณนี้ครับเพราะว่า ให้ฟังนี่มันพอปัดปัดไปครับมันถึงจะ มันก็ลงเต็มใบมีดมันพอดีครับแต่แต่ตรงฐานลูกปืนมันมันจะบ่หาพื้นเรา เฮ็ดให้เป็นห้อยครับ มันจะเนียนครับพี่น้อง ขึ้นหลายผลบ่ เอามือข้างนั้นน้ำครับ โอเคครับเนียนกิ๊บ มีนิดหน่อยครับธรรมดาครับ <laughs> เน้นความเนียนครับพี่น้องเลี้ยวมามันก็งามตาครับถ้าเป็นของลอตเตอรี่มันก็ บ่งามตาปานไหนครับ ว่าได้งานไว้ครับครับ แอล ซี เจ็ด ผมนี่ ถ้าปั้นจำนวนรอบซ้ำกันนี่บ่ได้เร็วปานนี้นะครับ ต่างกันอยู่สี่สิบเซน <laughs> เมตร ของรุ่น L เมตรแปดสิบ สาม เออ ของรุ่น M ตัวนี้ เอ็ม หกสอง นี่พี่น้อง เมตรเออขอโทษครับ สองเมตร สองเมตรยี่สิบอ่าลอตเตอรี่สองเมตรยี่สิบ เออสองเมตรยี่สิบนะพี่น้อง สองเมตรยี่สิบ เออ ได้เร็วครับขนาดเกียร์หนึ่งเนี่ยครับพี่น้องนี่ เกียร์หนึ่งนี่ผมก็ว่าเร็วหรอดิ แต่เกียร์สองก็ ผมว่ามันหนักรถซื่อๆครับบ่มีประโยชน์เท่าไหร่ดอก คิดว่า แต่ไถไถผมใส่เกียร์สองเพราะว่าผมแต่งสปริงมาแล้วพี่น้องบ่อืดครับบ่อืดรถกับบ่ฮ้อนพร้อม เนียนกิบครับ ของสองของตั้งไหม พวกพี่น้อง อ่า เนียนครับ แล้วเร็วครับ <laughs> เจ็ดแปดไร่นี่ขนาดงานงานใหญ่ๆแบบนี้บ่น่าจะเกิน ชั่วโมงหนึ่งครับ <laughs> พี่น้อง ท่านนั่นมือหนึงนี่ต้องปั้นได้สี่สิบไร่ขึ้นนะครับผมว่าได้เร็วครับได้งานเร็ว ใหญ่ครับ ภาษาใจผมอยากได้จักสามเมตรเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โรตารี่สามเมตร <laughs> บ่แม่นมีอยู่บ่พี่น้องเขาเจ้าเอิ้นแนวตีตมบ่แม่นบ่ครับหรือว่าจังใดนี่แหละว่ามันเห็นอยู่ครับสามเมตรสองเมตรกว่าสามเมตร ปั้นได้เร็วครับพี่น้อง กะฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนำเด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานทำคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ ผู้ใดอยากให้ผมรีวิวเกี่ยวกับตัวใดสอนตัวใดกะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับพี่น้อง สำหรับมือใหม่เนาะเอ่อมืออาชีพผมบอกว่ากล้าไป บอกไปสอนเขาเจ้านะครับผมกะ เรียนรู้กับ เพิ่นไปเรื่อยๆครับผู้ใดเฮ็ดแปลกใหม่มาผมกะไปเมืองครับบ่ว่าเจ้าของเก่งจักเทื่อดอกครับ ก็คือ เฮาพร้อมรับความรู้ความติชมความ ทุกอย่างครับอ่า ไปเมืองเขาเจ้าบ่ได้อิจฉาเขาเจ้าบ่ได้อันนั้นครับก็คือเขาเจ้าบอกมาผมก็รับฟังไว้ครับเออเฮาก็มาปรับปรุงใส่ของเจ้าของ เพื่อพัฒนาขึ้นต่อไปครับอ่า ผมบ่เคยว่าแพงวิชานำครับผมรู้แบบใดผมเฮ็ดแบบใดผมก็ บอกไปแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะอ่า กะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกหลานเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งนำเด้อครับเพื่อคลิปต่อไปมันสิได้แจ้งเตือนขึ้นมาตลอดครับ กดกระดิ่งเพื่อ บอกว่า ทุกคลิปนะ แต่มันจะเด้งเวลาผมลงไปมันจะเด้งขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ กะสุขสำบายดีครับพี่น้องคลิปนี้กะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ อ่าสุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนล นะครับ อ่าพี่น้องมาเบิ่ง เกียร์ไฮสองปั่นโรตารี่นะพี่น้องเบิ่งรอบรถผมครับ รถตกครับ รอบโรตารี่อยู่สี่ร้อยกว่าครับ อ่า รอบรถกับว่าตกแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าผมใส่สปริงกับปัญหาครับเปลี่ยนใหม่ครับ อ่า นี่ครับปั่น ปั่นเกียร์สองนะครับพี่น้อง นี่ครับ ขอไปนะครับสั้น ปั่นเกียร์สองครับพี่น้อง รอบพันเจ็ดครับ พันเจ็ดพันแปด พอมีตกครับ เจอดินหนืดๆกับว่ารอบกับว่าตกนะพี่น้อง สบายสบายครับเกียร์สองครับ สองไฮครับพี่น้อง มุมมองคนขับครับ พอดีมีมีมีเลขบอกครับ รอบโรตารี่บอกครับเนี่ย เพราะว่ามันมีปุ่มปุ่มกดเป็น รอบโรตารี่ครับชั่วโมงทำงานได้ครับเนี่ยตัวที่สมเนี่ยครับ โอ้ย ขอไปครับพี่น้อง <laughs> มือเดียวครับ ครับ โอ้ย <laughs> ขอไปดูครับพี่น้อง เนี่ยครับเนียนกิบนะครับ ถ้าเขาตั้งโรตารี่อะไร จังไหนกันเนียนครับพี่น้อง ดินเลยซ้ายครับ ดินซ้ายนี่มักจะเป็นของง่ายกว่าพวกดินดินพามดินเหนียวนะครับ ดินซ้ายนี่ ต้องตั้งโรตารี่ ฟังที่ บ่มีโซ่ เขาดึงแขนกลางขึ้นในสูงกว่าฟังที่มีโซ่ นิดนึงครับ อ่า ให้มันเอียงนิดนึงครับ มันจะคอยสิปั่นงานครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวท้ายมั่งอีกรอบนึงครับ เอาไปมึง โอ้ยหัวคอกหัวควันครับพี่น้อง <laughs> ธรรมดาครับ สนใจอยากทดลองครับติดต่อมาได้นะครับพี่น้องเด้อ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ สอง สี่ แปด สามครับ อ่า เพื่อ เพื่อไป ใส่ในการตัดสินใจว่าเขาจะออกรุ่นนี้ดีบ่ อ่าอยากได้รถรุ่นไหนดี อ่ามาหาผมครับเดี๋ยวผม ให้คำปรึกษาได้อยู่ครับพี่น้องอ่ามีรถให้ทดลองขับพร้อมครับรถผมนี่แหละ คันนี้ละ จะมีขอบเปรียบเทียบระหว่าง รุ่นเหนียวกับรุ่นเหนียมครับ ติดต่อมาได้ครับพี่น้อง เหมาะกับงานพี่น้องครับ งานเขาสิลักษณะใดนี่ มีคำตอบไหมครับพี่น้อง กำลังเก็บงานครับ ครับผมจะชอบเหลือขอบไว้ประมาณสามรอบสี่รอบนะพี่น้อง เวลาเก็บขอบมันจะค่อยเนียนครับ อ่าคันเขาเห็นเป็นห้องสองห้องใหญ่ๆกะ ผมเหลือขอบไว้ครับ เหลือขอบไว้ถ้า ปั้นเก็บอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง ปั้นเก็บคือหัวห้องคือเขาไถนี่แหละครับพี่น้อง เนี่ยแต่ปั้นเก็บคือยังเขาไถอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อความสวยงาม เนี่ยครับเกียร์สองหายครับ เปลี่ยนสปริงกาวนา รอบไม่ตกครับ รอบโรตารี่ไงพระโตครับสี่ร้อยกว่าครับ พี่น้อง เป็นคลิปที่ให้พี่น้องผู้ใดที่มีรถแล้วว่ากล้าเปลี่ยนสปริงกาวนานี่ อ่าโทรมาปรึกษาผมได้ครับ ผมให้คำแนะนำได้ครับ อ่าคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับพี่น้อง